โอ้โห สุดยอดเลย นะครับ ถึงวัดไปแล้วนะ FC นะครับ <laughs> วันนี้งานบุญวัด ไตรภูมิเนาะ อ่ะ
อีกหน่อยเขาก็มาอีก
ฮะ
อีกหน่อยเขาก็มาอีก
อีกหน่อยก็มาอีกนะครับ อืม
สวยจังเลย
สวยจังเลย เออ นี่น้องจ๊อบน้องจ๊อบนะครับ เออเอาฝาก
เจ้าของก็ยกให้
ยกให้ <laughs> ยกให้ เจ้าของกินไอติมอยู่ นะครับ เจ้าของกินไอติมอยู่นะครับ เออ
อย่าลืมนะถ้ามาแล้วซื้อของพี่เขาด้วยนะ
ซื้อโป่งนะฮะ เออ
ไปฝากหลานฝากลูก
อ๋อ ฮะ ให้เท่าไหร่
100 ราคา100นะครับ
<laughs>
10 บาทเหรอ
เออ
10 บาท
100นะราคา100
เอา100 100เออ
ไปปะนี่